สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวกล่องจุ่ม ซึ่งเรายก box มาเลย คือรอคอยน้องมาสักพักใหญ่แล้วสำหรับน้องอ่า คอลเลกชัน นี้เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ ค่ะสำหรับคอนี้ ดิสนีย์ร้อยปี ของ พอดเมล พอดเมลนี่ดิสนีย์ร้อย ร้อยปี Enjoy Swiss Life นี่ สามขวบขึ้นไปนะจ๊ะสำหรับตัวนี้ ก็คือดูกล่องความสวยงาม กล่องคือแบบมีความแบบ metallic มีความแบบสวยดูดีมาก เราก็เลยยก box มา มาดูข้างในกัน มาดูข้างในกันจ้า นี่ด้านในจะเป็นเยี่ยงนี้จ้ะ กล่องก็คือแบบ สีสันสวยงามมาก กล่องคือแบบว่าเก็บน้องได้เลยนะ หนึ่ง box นี้จะมีทั้งหมดแปดกล่อง แปดกล่องนะ แต่จริงๆอ่ะตัวที่มีของตัวน้องอ่ะ ตัวที่มี ของเซตเขาอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เซตของเขาอ่ะจะมีแค่สี่ตัว สี่ตัว สี่ตัวนี้นะ สี่ตัวหลัก มิกกี้ มินนี่ โดนัลด์ดัก เดซี่ แล้วก็จะมีตัว secret จะนั่งเรือ ตัวนี้ จะเป็นตัวนั่งเรือตรงนี้มา ก็มาดู อ่ะ เปิดกล่องมา ทำไมมันหายไปหนึ่งกล่อง เพราะอะไร ขายต่อข้างบ้านไปหนึ่งกล่อง อันนี้ยก box มาจะแพงกว่าปกตินะ ปกติเขาขายกันอยู่สามร้อยห้าสิบใช่ไหม แต่ที่ร้านเนี้ยยก box มา เอ่อ ตกกล่องละสี่ร้อยห้าสิบ ก็บวกเพิ่มไปร้อยหนึ่ง แต่กล่องนี้ได้ลดราคา ได้ลดราคาเหลือสาม สามพันกว่าบาท ก็ยังพอได้อยู่ ด้วยความอยากได้ อะ เรามาลอง เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดู มันจะเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวขอตั้งก่อนนะ ขอตั้งนิดนึงว่าจะเห็นไหม จะเห็นน้องไหม เอามาถ่ายตัวเราดีกว่า จึ้ง อ่ะ มา ต้องยืนประมาณไหน ถึงจะเห็น นั่งดีกว่านะ นั่งดีกว่า โอเค มา นี่ วันนี้ก็พร้อม มา มาเริ่มจากแถวแรกกันเลย บล็อกแรกนะจ๊ะ เราจะแกะแค่ อ่า ห้าบล็อก ให้มันเจอตัว ครบ อาจจะได้ secret อยู่ในนี้ ให้เจอตัวครบก่อน แล้วก็อีกที่เหลืออีกสองตัวจะเก็บไว้เป็น spare ก็จะรู้ว่าอีกสองตัวเป็นตัวอะไร แต่ว่าข้างบ้านเอาไปแล้วได้เป็นตัว มิกกี้ ได้มิกกี้ไป นี่นะนี่นี่นะนี่จากกล่องเขานะก็จะแบบเป็นติดสติกเกอร์ตรงนี้คือพร้อมแกะ ก็คือยังไม่ได้แกะมาเลยนี่มีโลโก้ดิสนีย์ มีเป็นโลโก้ดิสนีย์ มีรูปมิกกี้อยู่ในนี้นี่ ก็คือสวยอ่ะแบบคุ้มค่าของดิสนีย์ที่เขาทำอันนี้ก็จะเป็นสี่ตัวหลัก ที่มี บวกตัว secret หนึ่งตัวตรงนี้ อ่ะมาดูบล็อกแรกกันก่อนว่าจะเป็นอะไรกล่องเขาเป็นแบบแปดเหลี่ยมแบบสวยมากเลยนะ คือเอาเก็บน้องได้อีกอ่ะตัวแรกมาแกะกัน ว่าจะเป็นตัวอะไร แน่ๆเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นี่ ก็จะเห็นแล้วว่าเป็นตัวอะไรอ้าวอันนี้ฝาหลุดจ้ะ อันนี้ฝาหลุดแต่ก็เก็บได้อยู่ ดูว่าเป็นตัวอะไรมาดูกันตัวแรกจะเป็นตัวอะไรมิกกี้หรือเปล่าหรือมินนี่ แท้ น้องเป็นมินนี่ค่ะ มินนี่น่ารักตัวใหญ่มากคุ้มราคามากคือตัวใหญ่นะเนี่ยตัวใหญ่เลย คือสามร้อยห้าสิบนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะแต่อันนี้บวกเพิ่มมาร้อยหนึ่งก็อ่ะโอเคให้เขาไปค่ะค่าหิ้วแต่เราก็ซื้อในราคาสามร้อยกว่าบาทอยู่ดีแหละก็บวกนิดหน่อย นี่มาดูรายละเอียดของน้องเขานี่เขาจะมีสร้อยห้อยว่าเป็นดิสนีย์ร้อยปี น้องจะเป็นสีขาวดำนะ จะเป็นสีขาวดำ กระโปรงเขาก็จะเป็นลายแบบลายการ์ตูนมิกกี้มีน้องโบ มีชื่อห้อยอยู่นี้ นี่น่ารักสวยค่ะ น้องใส่กระโปรงตัวแรกได้มินนี่เดี๋ยวจะเอาไปห้อยไว้ก่อนเลยตัวแรก นุ่มมากขอบอก นี่แล้วก็เก็บน้องไป เก็บน้องไว้ก่อน อ่ะ มาดูกล่องสองค่ะ อ่ะเก็บน้องไว้ก่อนอ่ะมาดูกล่องสองกล่องที่สองแถวเดียวกัน เราเปิดทีละแถวดีกว่า เพราะว่าไม่อยากสลับกลัวแบบซ้ำ อ่ะ ก็มาเปิดที่สองแต่เป็นตัวอะไร น่าจะเป็น โดนัลด์ดักนี่ได้โดนัลด์ดักมาอุ้ยโดนัลด์ดักก็สวยค่ะหมวกน้องเป็นโอเปเร่สวยเชียร์นี่ชื่อเขาจะมีโดนัลด์ดักนี่ น่ารักเชียวมีสร้อยเหมือนกันนะ อ่าเขาจะเป็นของเขาเป็นชุดทหารเรือเนาะ น่ารักดูดิ น่ารักมากน่ารักมากอ่าน่ารักมากดูความ โอ้ยขนนิ่มมากสีขาวโบ๊ะสีขาวจั๊วะนี่ถ้าใช้นานๆไปก็เอาน้องไปซักได้เอาลงเครื่องได้ ก็เอาห่วงออกก่อนนะเวลาซักอ่ะจะได้ไม่พัง ห่วงกับสร้อยสร้อยเอาออกได้ปะวะ อืมสร้อยไม่น่าจะเอาออกได้ ก็ไม่ต้องเอาออก จะซักไปทางนี้ อ่ะแล้วเก็บน้องเขาไว้โอ้ยน่ารักมากให้น้องเขานอนดีๆก่อน เดี๋ยวทรงเขาเสียตูดเขาใหญ่ไง โดนัลด์ดักเขาจะตูดใหญ่ไง แอบแอบเก็บยากว่ะ กดเข้าไปอ่ะ โดนัล Duck อืม นี่ได้โดนัลด์ดักมาอีกหนึ่งกล่องอ่ะอีกกล่องหนึ่งได้สองตัวแล้วนะไม่ซ้ำนะจ๊ะ อ่ะกล่องที่สามมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรจะได้ secret ไหม มาดูโอ๊ย แอบหลุดจ้ะแอบลุ้น secret หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ น้องเป็นอะไร เป็นเดซี่แฟนโดนัลด์ดักนี่เป็นเดซี่แฟนโดนัลด์ดัก น่ารักมากถุงรองเท้าเขาเป็นโบด้วยนะเนี่ยทุกคนดูสิน้องน่ารักมากเลย เดซี่ใส่เสื้อแขนยาวด้วย น่ารักเดซี่คล้ายๆกับโดนัลด์ดักเลยตอนแรกตกใจนึกว่าเป็นโดนัลด์ดัก เป็นเดซี่จ้าน่ารักสีเขาสวยมากสีสวยมาก โอเคปกติเขาจะทำแบบคอลเลคชันสีสันสีสันเนาะแต่อันนี้ทำเป็นสีขาวดำคือสวยมากน่ารักมาก อ่ะต่อไปกล่องที่สี่ กล่องที่สี่จะเป็นอะไร มาดูกัน กล่องที่สี่จะเป็นอะไรขอทัดหูนิดนึง แอบร้อนนะวันนี้เดี๋ยวฝนจะตกร้อยเปอร์เซ็นต์เขาว่านะ ก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บผ้าเพราะว่าตอนนี้เอาผ้าไปเนี่ยเริ่มอึมครึมอบอ้าวมาก ตัวที่สี่เป็นใครหนอนี่ค่ะเป็นน้องคนนี้ค่ะ มิกกี้ไม่ซ้ำนะจ๊ะมิกกี้น้องมิกกี้ก็สวยนะอ่าแขนขาเขาเนี่ย เขาอยู่ในกล่องไง มันก็มีอาการแบบแขนเขินอาจจะไม่เท่ากัน โอ้ยขากางเกงพับด้วยต้องพับขากางเกงน้อง โอเค น่ารักอยู่นี่คือมิกกี้มิกกี้เมามิกกี้เมา มิกกี้ก็มาอ่ะมาดูกล่องที่ห้ากัน มาดูกล่องที่ห้า อ่าแบตเตอรี่ไมค์จะหมด เดี๋ยวค่อยชาร์จเดี๋ยวชาร์จทีเดียว โอเคมาดูกล่องที่ห้าเหลืออีก เรามีทั้งหมดแปดกล่องขายไปหนึ่งกล่องเหลืออยู่เจ็ดกล่องเปิดไปแล้วสี่กล่องเหลืออีกสามกล่อง มาดูกล่องที่ห้า ว่าเราจะได้ secret ไหมถ้าเราได้ secret ปุ๊บนี่คือกล่องนี้ก็คือเหลืออีกสองกล่องคือเก็บไว้เป็น spare ก็จะรู้แล้วว่าเหลือตัวอะไร ใช่ไหม มันจะหายไปตัวหนึ่ง ถ้าว่ามันจะหายไปตัวหนึ่ง เท่ากับว่าจะหายไปตัวหนึ่ง อีกสองตัวที่เหลืออาจจะเป็นเดี๋ยวดูก่อน กล่องนี้เป็นตัวอะไรกล่องนี้เป็นตัวอะไร ว้าย secret ค่ะทุกคนฉันได้ secret ฉันได้ secret ฉันได้ secret น่ารักมากตัว secret เป็นตัวขับเรือจ้าเหมือนตามรูปเลยนี่เป็นเรือค่ะ Steamboat Willie นี่ Steamboat Willie ด้วยนะ เขามีคำนี้ด้วย นี่ เฮ้ย คือ secret นี่ไงหมวกเขา เขาจะใส่หมวกแบบนี้เนาะ หมวกเขาจะตั้งอย่างนี้ แต่อยู่ในกล่องหมวกเขาก็เลยไม่ตั้ง นี่ค่ะ ตัว secret ก็คือขับเรือนั่นเอง เฉลยมาแล้ว คล้ายๆตัวสติทที่เราจับได้ secret เลย ก็จะคือนั่งเรือเหมือนกัน ได้มา มีตัวห้อยตัวเนี้ยอะ พอและ อ่า หยุดพฤติกรรมเดี๋ยวนี้ หยุดพฤติกรรมเดี๋ยวนี้ หยุดซื้อได้แล้วค่ะ ได้มาแล้วที่ห้อยอ่ะ ที่คือ คือตอนแรกอยากได้กล่องจุ่มที่มันเป็นตัว figure ด้วยเนาะ แต่ก็ได้มาเยอะแหละ เยอะมาก แล้วทีนี้ก็คืออยากได้แบบว่าที่ห้อย แต่เราอ่ะ ไม่อินกับบูบูไง ก็เลยแบบว่า เออ ไม่ไปนั่นหรอก แต่คืออยากได้แบบห้อยแบบเนี้ยที่เป็นกุญแจอย่างเงี้ย คือเป็นกุญแจสมัยใหม่ เป็นกุญแจอย่างเงี้ย อุ๊ย ตรงนี้เขามีห้อยร้อยปีด้วยนะทุกคน นี่สร้อยร้อยปีเขาอยู่นี่ อ๋อ แล้วเขาก็ใส่แค่สร้อยอันนี้ แต่ว่ามีสร้อยที่คอด้วยนะ แล้วก็มีอันนี้ห้อยร้อยปีอยู่ตรงนี้ เฮ้ย น่ารักอ่ะ แล้วเออ ยังเล่าไม่จบ คืออยากได้แบบห่วงห้อยอะไรอย่างเงี้ย แบบอย่างเงี้ย แล้วก็มีสระ มี มี อ่า เลเบลห้อยอย่างเงี้ย ว่า เออ อยากได้ก็เลยแบบ เนี่ย ได้มา ได้ของดิสนีย์ ได้น้องคนนี้มา แล้วก็ได้สติท ได้ อ่า ตัวน้องลอโซ่ แล้วก็แถมได้ชินจังอะไรตัวกด แล้วก็มิสเตอร์บ้า ก็คือ เดี๋ยวเอามาให้ดูดีไหม เดี๋ยวเอามาโชว์หน่อยดีกว่า จะได้ครบแล้วเหลือสองกล่องก็คือไม่นั่น อ่า น้องคนนี้ที่แถวนี้ที่ออกไปมันจะมีมิกกี้เมาส์ใช่ไหมที่ออกไปแล้ว แล้วก็เป็นตัว secret นี้ที่ออกไปแล้ว เท่ากับว่าในกล่องนี้อาจจะมีมินนี่ หรือเดซี่ หรือโดนัลด์ดัก ที่เหลืออีกสองกล่อง แล้วมันจะหายไปตัวหนึ่ง โอเค ได้แค่นี้ก็พอใจแล้ว น่ารักมาก เดี๋ยวจะเอาน้องเราได้ตัว secret ของน้องสติทมาด้วย อันนั้นไป ไปบังเอิญไปติดฟิล์มที่ร้านฟิล์มโฟกัส แล้วเขามีกล่องจุ่ม ซึ่งเป็นกล่องแบบนี้เหมือนกัน อยู่หน้าร้านด้วย เนี่ยเป็นกล่องนี้เหมือนกัน คือตั้งอยู่หน้าร้านด้วย ดิฉันก็เลยหยิบมา และดิฉันก็ได้เป็นน้อง secret มา เดี๋ยวจะให้ดู จะให้ดูสวยมากๆ นี่ เดี๋ยวเราจะเอามาโชว์นะคะ นี่ มีเยอะมาก ดีที่ได้อันกล่องแรกก็คือได้เป็นน้องคนนี้ก่อน น้องสติชนี่เขาก็จะมีแบบว่า ตัวหลักๆเขาก็จะมีตัวอ่าอยู่ในอ่างน้ำเนาะอ่างน้ำถือถือแก้วน้ำอ่าถือเป็นน่าจะเป็นอ่าอะไรวะน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งอะช่างมันแล้วก็เป็นมอไซค์เป็นขี่มอไซค์แล้วก็มีติ่มซำถือซาลาเปาอยู่แต่ที่เราอยากได้อะคือเราอยากได้น้องคนนี้ในอ่างอาบน้ำกับมอไซค์แล้วทีเนี้ยเราก็เลยเปิดมานี่ยังแกะยังติดแน่นอยู่เลยเออเปิดมาก็เป็นน้องคนนี้เลยค่ะตัว secret ค่ะนี่เอามาโชว์ทุกคนแต่ที่ห่วงห้อยมันเป็นแบบกล่องแก่งไปหน่อยนะมันเป็นแค่พลาสติกธรรมดาแค่เนี้ยซึ่งเราอยากได้ให้เป็นพลาสติกเหมือนอันนั้นอะแต่ก็อย่างว่านะแต่นี่ซื้อมาแพงกว่าด้วยนะสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทอะอย่างว่าวันนั้นก็คือแบบว่าเออก็ลองจุ่มดูมันเป็นพวงกุญแจด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้น้องคนนี้ดูดิดูดิเขาใส่เสื้อลายดอกด้วยนะแล้วก็นั่งเรืออยู่ในเรือน่ารักมากวันนั้นได้ห้อยแล้วไปงานบวชได้ไปห้อยไปงานบวชน้องออกงานแล้วนะคะน้องได้ออกงานห้อยไปกับกระเป๋าที่ไปงานบวชเขามาน่ารักมากอ่าอันนี้หนึ่งกล่องนะแล้วก็เราไปก็ไปที่อ่าเซียที่ฮับเซียก็ไปได้น้องคนนี้มาน้องรอสโซอันนี้รอสโซเซตเนี้ยเขาจะมีกลิ่นหอมนี่ไงเขาจะมีกลิ่นตามที่เขาถือผลไม้ต่างๆนานานี่นะตามที่เขาถือผลไม้ต่างๆนานาเนี่ยนี่อย่างหน้ากล่องเนี่ยจะเป็นจะเป็นถือสตรอเบอรี่อันนี้เราก็เลยได้น้องสตรอเบอรี่คือน่ารักขนนุ่มมากนี่ที่ห้อยก็จะเป็นแบบนี้ที่ห้อยจะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นเหล็กมาหน่อยแล้วก็แถมกระดิ่งเนี่ยหอมมากถุงก็จะเป็นถุงเนี้ยถุงสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นถุงสตรอเบอรี่มาหอมมากคือน่ารักอ่ะน่ารักน่ารักน่ารักอ้วนอ้วนตุปูตุบีน้องยังไม่ได้ออกงานเดี๋ยวค่อยสลับห้อยห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวอันนี้คือน่ารักมากน้องลอสโซ่ก็น่ารักนี่เดี๋ยวจะให้ดูที่เคยซื้อตอนนั้นอันนี้ร้อยเก้าเก้าซื้อที่ร้านอ่า Apple Cheap ร้อยเก้าเก้ามีกระดิ่งเหมือนกันอันนั้นตอนนั้นร้อยเก้าเก้ามันยังไม่ฮิตกล่องจุ่มนะแต่อันนี้ได้น้องคนนี้มาเพียบเลยนะที่ห้อยพวงกุญแจเป็นคนที่ชอบตุ๊กตาห้อยที่เป็นพวงกุญแจอย่างเงี้ยมากเพราะว่าถ้าเป็นแบบพวกแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปอ่าจะเป็นแบบเอาไปห้อยรถห้อยอะไรแต่ถ้าอย่างเงี้ยเอาไปห้อยกระโปรงกระเป๋าหรือเอาไปห้อยกุญแจรถก็ได้มันจะนุ่มมันจะไม่ทำลายของที่เรามีอันเนี้ยแล้วก็อันนี้เคยซื้อป้าคนนึงเขาเขาลูกเขาไม่ขายเขาเอาของไปขายที่อันเนี้ยของญี่ปุ่นมันจะมีกิมมิคคือมันจะมีเป็นยางยืดตรงนี้นะคือโอเคอ่ะน่ารักดีอันนี้เป็นเห็ด นามิเมโกะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นเห็ด แต่อันเนี้ย feat กับคิตตี้ น้องก็เลยออกมาเป็นอย่างงี้หัวแดงมีอันนี้ น่ารักเป็นคนชอบแต่คือถ้าจะเอามาให้ดูแบบมันเยอะมากอยู่ในลังหมีภูเป็นลังแบบสมบัติหมีภูของเรานี่เองบางอันซื้อมาก็ไม่กล้าใช้เพราะช่วงนั้นแบบว่า คือซื้อมาแต่ไม่อยากใช้อ่ะคือกลัวน้องแบบไม่มีขายแล้วอะไรเงี้ยและอันนี้ก็ได้น้องกล่องจุ่มเหมือนกันแต่กล่องทิ้งไปแล้วเป็นกล่องชินจังนี่ นี่เขาจะมีสี่ตัวมีชินจังมีช็อกโกบี มีจระเข้สีชมพูใช่ไหมช็อกโกบีแล้วก็มีชิโร่แล้วอีกตัวนึงเป็นตัวอะไรอ๋ออีกตัวนึงเป็นตัวหมู ไม่ได้มา ได้น้องชิโร่มาอันนี้ตัวห่วงเขาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ก็โอเคอยู่อันนี้ก็สามร้อยกว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดไม่แพง แล้วก็ไปได้น้องคนนี้มา มิสเตอร์ป้า นี่มิสเตอร์ป้า ข้างกล่องเขาจะมีหลายตัวเนี่ยที่เราอยากได้เราอยากได้น้อง จระเข้ อันนี้ก็อยากได้ก็คือเขาจะมีน้องจระเข้น้อง วัวน้องช้าง น้องเต่า นี่ตัวอะไรวะ ไม่รู้ นก ไก่เออตัวไก่แล้วก็ตัวม้านี่ เขาจะมีไก่มีม้ามีอะไรอย่างเงี้ยมีหกตัวแล้วก็ตัว secret หนึ่งตัวตัว secret เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อ๋อตัว secret เป็นตัวผึ้ง ตัวผึ้งน่ารักมาก แต่ว่าเราได้ตัวนี้ แท้แด นี่เอาไปห้อยกระเป๋าได้น่ารักอะ น่ารักมากตัวเบลเลอร์เลย ตัวเบลเลอร์เลยอันนี้ห้าร้อย จุ่มละห้าร้อยแต่ว่าได้น้องตัวใหญ่มากตอนแรกห่วงเนี้ย โรงงานอะ fail นะหายไปแต่ว่าร้านเนี้ยคือเขาก็เลย เอาห่วงมาให้ อันนี้ซื้อที่ร้าน อะไรวะบ็อกบ็อกกี้ อะไรสักอย่างเนี่ยบ็อกกี้หรืออะไรที่เซีย เนี่ยน้องน่ารักขนนุ่มมากคือห้อยกระเป๋าต้องห้อยกระเป๋าใบใหญ่ๆอะ เด่นมากแล้วหน้าน้องเขาจะนุ่มนะเนี่ย หน้าน้องเขาจะนุ่มๆมันจะเป็นเหมือนพลาสติกอะพลาสติกนุ่มๆเหมือนพลาสติกบีบี้บีบี้อะปิ๊บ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 อย่างเงี้ยเออนี่หน้าเขา ตัวนี้จะเป็นช้างทำอะไรไม่ได้ แต่ตัวอะไรวะตัวอะไรทำได้ ม้ามั้งดึงหางแล้วมีเสียง เห็นน้องพนักงานบอกอยู่ อันนี้ทำอะไรไม่ได้ แต่ก็น่ารักอยู่นี่อ่ะ จะใส่ถุงไว้ก่อนคือยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวเราก็ไปเอาไว้สลับใช้กระเป๋า ก็เดือนละตัวเหมือนเปลี่ยนกระเป๋าเดือนละใบอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ทุกอันนะที่ซื้อมาเราไม่ทิ้งสักอันเลย อ่าแล้วก็เอานี้ไว้ ก็เดี๋ยวไปหาที่หงที่ห้อยเพราะว่าเราชอบห้อยทุกอย่างไม่ใช่แม้กระทั่งกระเป๋าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันห้อยได้เราก็ชอบเอาไปห้อย เพราะว่าห้อยแล้วมีความรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันมีอะไรอ่ะอืมนั่นแหละ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ห้อย น่ารัก น่ารักทุกอัน โอเค สำหรับวันนี้นี่ เดี๋ยวจะให้ดูกล่องที่เหลืออยู่ในกล่องอยู่ในบล็อกเขา แวบก็เหลือสองกล่องนี้ อาจจะเป็นมินนี่ มิกกี้ เอ๊ะ มินนี่ เดซี่ หรืออาจจะเป็นแค่โดนัลด์ดัก เพราะว่ามันต้องหายไปตัวหนึ่ง นี่ค่ะ กล่องนี้ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจก็อาจจะปล่อยได้นะคะ อันนี้ได้มา สี่ร้อยห้าสิบ เนาะ ก็ขายตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วกันเท่า เท่าเขา หรือ ห้าร้อย อ่ะ หรือ ห้าร้อย ก็ได้ เพราะว่าเผื่อค่าส่งอีกเนาะ ก็ขายไป ปล่อยไปสองตัว แต่ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะ แต่กล่องเซตนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น่าจะ อยู่ที่การขนส่งเนี่ยมีความแตกอยู่ ถ้าเกิดคนรับได้ก็รับไป แต่ถ้ารับไม่ได้ อ่ะ กล่องนี้ไม่แตก น่าจะอยู่ที่ขนส่งแหละ เพราะกล่องน้องเนี่ยแอบยู่มาเนี่ย เนี่ยนะ ยู่ยี่ ยู่ยี่ ตรงเนี้ย ตรงมุม ยู่ยี่มาหน่อย โอเค สิบเอ็ดโมงแล้ววันนี้ เดี๋ยวจะไปทำงานหน่อย ปิดกล่องไว้ก่อน อันนี้ก็เก็บไว้เป็น spare ไม่รู้ว่าสองตัวในกล่องคืออะไร แต่ว่าเราจะเก็บไว้เป็น spare ของเรา spare ได้ ได้ยกบล็อกยกกล่องก็ดีอกดีใจ ฉันก็ห้อยทุกสิ่งทุกอย่าง โอเค สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะ โอ้โห แอบร้อนมากเลยเนี่ย แบบฝนกำลังจะตก โอเค ไม่ค่อยได้แต่งหน้ามาไลฟ์ คือจริงๆควรจะแต่งหน้ามาไลฟ์นะ บอกตัวเองเลยว่าควรจะแต่งน้องแต่งหน้าทำพงทำผมมา มาไม่ใช่มาไลฟ์มารีวิวสักนิดนึง มันจะได้แบบว่า สงสาร อ่า ผู้ดู สงสารผู้ดูว่า เดี๋ยวผู้ดูจะแบบ เอ้ย อะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ก็ไม่ได้สวยมากอะนะ แต่ว่าก็คือให้มันดีนิดนึงเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปก่อน แค่อยากจะไป บ๊ายบายนะ บาย Aor Aufu วันนี้ก็ ไปกับน้องจุ่มทั้งหลาย เดี๋ยวค่อยมาให้ดูว่าที่เราจุ่ม figure ทั้งหลายอ่ะ มันขยาย มันออกลูกออกหลานมาแบบเยอะมาก โอเค สำหรับวันนี้ ไปกันเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับ ดูการดู บาย